สวัสดีค่ะพบกับรายการเติมฝันวันสุขค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะสาธุ
เพราะเศษขยะเนี่ยคือมันอยู่ในที่ที่ที่เขาไม่ต้องการใช้ไง แต่ถ้ามันจะไปอยู่ในที่ที่เขาต้องการใช้มันกลายเป็นของมีค่า ของมีค่าคือของที่ไปอยู่ในที่ที่เขาต้องการใช้มันนั่นแหละคือของมีค่าแต่นี่มันมาอยู่ในที่ที่เขาไม่ได้ใช้มันเลยกลายเป็นขยะ
ที่ครัวบ้านเราเนี่ยแหละครัวครัวที่นี่คือคือมันเดือนเดือนหนึ่งมันก็ ถังแก๊สถังหนึ่ง มันเท่าไหร่สี่ร้อยแปดสิบหรือห้าร้อยเตาแบบเนี้ยหลายเดือนแล้วอ่ะไม่ได้เสียสักบาทประหยัดดี
เอาไปด้านนี้เลย ไปก็ไปรกบ้านเขาเฉยแหละ เอาไว้แถวๆนี้เออข้างนอกนี่ เออไปเข้าในบ้านก็รกบ้านเขาอีก
มีเดี๋ยวเขาก็ต้องไปคัดแยกอีกทีนึงค่ะ คือตอนนี้ก็ขนขนไปขนไปแล้วก็ไปคัดแยกอีกทีนึง ส่วนที่จะทิ้งจริงๆอ่ะก็จะเหลือไม่ไม่เยอะหรอกค่ะ ตอนนี้สิ่งที่ ก็ต้องไปที่คัดที่สคจก่อน ค่ะ ก็ได้ใช้กลับคืนประโยชน์
ไอ้ยา อย่าเดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งวางทับไอ้หนู ตะปู อันนี้ เออ ใช้ไม้ดีกว่าอะ ใช้ไม้รองดีกว่าค่ะ เอาไม้รองดีกว่าหาไม้สั้นมารองก่อนหาไม้สั้นมารองก่อนเพราะว่าถ้าเอาเหล็กกองเนี่ยอันนี้เขาจะต้องวางกับโซลาร์เซลล์
เอาไม้รองไม้
เอาไม้รองไม้เอาไม้สั้นมาก่อนหาไม้สั้นมารองก่อน ไม่มีค้อนตอกไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราน่ะแหละจะเหยียบเอง ไหนอะ หงายขึ้นหงายขึ้นหงายขึ้น หงายขึ้นไม่งั้นเรานี่แหละจะเหยียบกันเอง
มีค้อนเหรอ
โอเคเรียบร้อย
เอาต่อยอันนี้เอาเข้าได้ไหมวางไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางหาไม้สั้นมาวางก่อนหาไม้สั้นมาวางตรงนี้มานี่ มาเร็ว
นั่นแหละไม้สั้นที่เขาถือน่ะ
เนี่ยเนี่ย
วางหัว
มาตรงนู้นลูกตรงนู้นตรงนู้น
วางหัวท้าย
ตรงนู้นหนึ่งอัน วางเป็นวางเป็นแถบเลย โอเคอ่ะไม้ยาวมาก่อนไม้ยาวมาก่อน ไม้ยาวมาก่อน ค่ะ โอ้อันนี้ เดี๋ยวนะ แอบหลังได้ไหม
ไว้มุมนี้ได้ไหม
แน่นอนล่ะแต่อันนี้เป็นฟืนค่ะ อันนั้นเอาไปใช้ได้ไปตกแต่งได้เอาไม้ยาวมาก่อนนะไม้ยาวมาก่อน ต้องได้ตักแน่นอนนะคะไม่มีหรอก
ไปอีกได้ไหม
รถจะวิ่งยังไง
มุมนี้ก็ได้เพราะว่าอันนี้ได้ผลกลับแน่นอน
เอาไว้ริมๆได้ไหม
ไว้ริมๆค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ใต้ใต้ต้นมะพร้าวเนาะ
ได้ได้ได้
ถอย ถอย
ฮะ
เดี๋ยวไม้มันจะไม่ขวางทางรถเหรอ
เราขวางเดี๋ยวรอ
โอ้โหเนี่ยเป็นเงินทั้งนั้นเลยค่ะแต่ละอย่าง ได้ได้เยอะนะเพราะว่า มีดีๆเยอะอะแต่ว่าเขา เขาคงลืมหรืออะไรสักอย่าง เนี่ยหมกนี่ใบดีๆอยู่นะเนี่ยล้างใหม่ เปิดไม่ได้เลย
ของมีค่าที่ถูกลืมเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เหมือนมาช้อปปิ้งหรือเปล่าเนี่ย แผนกคุยคุยเขี่ย
ได้หลายอย่างเลยนะคะเนี่ยเนาะอุ้ยกบเหลาดินสอ
ของกระจุงกระจิ้งเนาะ
จุกจิ๊กน่ารักอะ
บางทีเราซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้มันก็ลืม แต่การมาทำอย่างนี้ก็ดีมันจะได้มาลื้อแล้วเราก็เอออันไหนที่ได้ใช้ต่อมันก็จะได้มีเกิดประโยชน์ ไม่งั้นเราก็ลืมเก็บไว้เก็บจนลืมอ่ะ นี่หนีบด้วยใช้ประโยชน์ได้
อืมใช่ใช่
การเข่งไว้ว่ากระป๋องนี่ก็จะไว้เด่น
แต่เราเห็นอะไรประโยชน์มีใช้ที่ไม่ต้องซื้อเราก็หยิบไปได้เลยเนาะ เนี่ย
เดี๋ยวพี่น้อง
ของเก่าเก็บที่มีค่านะ
พี่น้องนั่นก็ไปไปไปหาเก็บเราจะเก็บไว้ที่สคจแหละหมุนเวียนให้พี่น้องใช้ต่ออีกค่ะ เดี๋ยวพี่น้องที่ขาดเหลืออะไรก็ไปเราก็ไป ดูที่สคจได้ ท่านก็จะคัดแยกไว้เป็นหมวดหมู่
รอบคอบมาก
เดี๋ยวหาย เดินไปเดินมาหายหนีบเสื้อไว้
อันนี้
โอ้ยยังมีเทปให้ใส่อยู่บ่
ต้องไปหาวิทยุ
ต้องไปหาเครื่องเล่น
มีสิ่งที่ต้องการบ้างไหม
ไม่มีแต่เสียดายของอยู่ค่ะมีโหลแก้วนี่เขามีแต่โหลแก้วเขาบอกจะได้ให้เอาไปเลยนี่
เอ่อมันมันมีแต่ของที่เอาเอาไว้ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าเขาน่าจะซื้อมานานแล้วเขายังไม่ได้ใช้มั้งคะแต่ว่าเหมือนเห็นรุ่นพี่บอกว่าผู้ใหญ่คนหนึ่ง อ่าบอกว่าเขาให้เอามาทิ้ง แต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าเขาให้เอาไปทิ้งหรือเปล่า แต่ว่าหนูคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่ก็ เอาไปไว้ เอ่อที่บ้านบ้านลาดเราก็ได้ อาจจะไว้เปลี่ยนในห้องน้ำก็ได้ เพราะว่ามันยังดีๆอยู่เลยยังไม่ได้แกะเลย
อ่ะก็ว่าอย่างนั้นแหละไหนดูดิโชว์หน่อย คนออกมาแล้วไง
มันยังใช้ได้อยู่ทั้งหมดเหมือนยังไม่ได้แกะใช้เลย
อ่าไม่เห็นค่ะ ที่จริงเอาไปใช้ต่อ
เป็นยังไงอ่ะ
ค่ะวันนี้ทำเสร็จแล้วก็สะอาดโล่งดีค่ะ แต่ก็ยังรู้สึกรกๆ แล้วก็แพ้ฝุ่นนิดหน่อยค่ะ ก็รู้สึกขยะแขยงน้ำจุลินทรีย์นิดหน่อยเพราะว่ารู้สึกมีกลิ่นออกมานิดนึง แต่แล้วก็มีฝุ่นเยอะๆ หนูก็ไม่ชอบค่ะ แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ทำใจค่ะ
นี่อันนี้ขยายจริงโอ้อันนี้อันนี้นี่เป็นเชือกนะ แยกเนาะ แยกไหมเชือกหรือตะข่ายเนี่ย
เหมือนเผามะระได้เนาะทำเป็นเผามะระได้เลย
ไม่เป็นเราแยกเนี่ย
ไม่มีค่ะ
แบ่งสมบัติกันค่ะท่าน
เหมือนปาร์ตี้เลยวันนี้
อันนี้เรากลับวัดหรือว่าจอยจะใช้
เอ่อถ้าเป็นถ้าเป็นของพนิษฐ์ตัดสินใจไม่ได้เลย แต่ถ้าอันไหนเรารู้จริงรู้ชัดแล้วว่าเอออันเนี้ยทิ้งอะไรเงี้ยเขาไม่เอาอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่ได้ใช้อ่ะ ก็ เอาไปได้เลย แต่ส่วนอันนี้คือของท่านถักบุญ โซลาร์เซลล์นี่ของท่านถักบุญอันนี้ก็จะเป็นเหล็กเป็นอะไรของของท่าน
ได้ยินว่าไม้เนี่ยมันมีกี่อย่างเอาไปใช้ต่อหรือ
ไม้เหรอ
เลยคะ
ไม้ก็คือให้ท่านด่วนเอาไปใช้นั่นแหละ เดี๋ยวใจเย็นๆไอ้อย่าเฝ้า
ไม่อยากรบกวนว่า
อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเอาไปใช้ได้เลยมันจะมีทั้งไม้แดงไม้สัก ข้างล่างนี่จะเป็นไม้แบบ ที่ไม้มันผุแล้วเมื่อเราเราแปรรูปเมื่อสามปีที่แล้ว ค่ะ โดยประมาณ แต่ว่าคือท่านสามารถขนไปใช้ได้เลย ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ก่อน อันนี้คือต้องใช้เอาไว้ก่อน
พื้นที่ที่เราเคลียร์แล้วเอาไปใช้ประโยชน์อะไรต่อ
พื้นที่ที่เราเคลียร์แล้วเราจะหมักจุลินทรีย์ค่ะ เราจะหมักจุลินทรีย์ก็คือผลผลิตที่ในสวนเรานี่แหละเป็นมะเฟืองมะกรูดมะนาวอะไรพวกนี้ค่ะ หมักไว้เพื่อที่จะเอาไปใช้เป็นน้ำยาอเนกประสงค์ ค่ะ
กวาดกวาดตรงนี้ออกมา ตั้งตั้งห้องน้ำ กวาดเข้าห้องน้ำออกหน่อย ย้ายโต๊ะเข้า ถูกทั้งหมดไม่มีอะไรผิด
อะไรจ๊ะ
ก็หัวหน้าใหญ่มาแล้วจะผิดได้ไง
โอเค
เออไม่ฟังก็จะไปรอมันก็จะได้เสร็จได้ไง
ทำงานยังไงบ้าง
ก็สนุกดีครับ ก็พร้อมเพรียงเพราะว่าเจ้าบ้านใหญ่มาบัญชาการเอง ก็สนุกรื่นเริงดีเด็กๆก็ ทำงานร่วมแรงร่วมใจกัน ก็ ก็ดีฮะได้เมี่ยนสะอาด ถ้าไม่มีกำลังมาพอเยอะๆ ทำสองสามคนเนี่ยท้อฮะครับ ก็เห็นความพลังสามัคคี กลุ่มรวมกลุ่มมวลพลังครับผม
ก็ไม่นึกว่าจะมาเจอฝุ่นนะคะวันนี้ก็เลยไม่ได้เอาหน้ากากมาเลยนึกว่าจะมาลงสวนมาทำความสะอาดสวนกันค่ะเห็นท่านทำงานแล้วเราต้องแบบวิ่งตามเลยค่ะ ท่านบอกว่าห้ามอยู่เฉยๆค่ะโอ้ยฝุ่นเยอะมากนะคะสิ่งที่เราไม่ได้ใช้ก็เยอะมากนะคะสมกับที่เรามาเคลียร์กันจริงๆจะได้สะอาดโล่งแล้วใช้ประโยชน์จริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
สาธุค่ะล่าของโดยส่วนตัวมีแต่เข้าสกจค่ะ <laughs> สกจแล้วก็ เรียกว่าอะไรล่ะพวกไอ้เครื่องมือเครื่องอะไรมันเยอะนะคะ ท่านเห็นจริงน่าจะได้ประโยชน์อยู่
ห้าพคหกศูนย์ เจ็ดปีละ ของเจ็ดปี ของหมักอย่างดี อันเรียกไหนนี่ล่ะ
อันนี้ใส่ไปก่อน เดี๋ยวจะไปจัดสรรที่สกจ แต่ว่าอันไหนที่มันสมควรแก่จะยังไม่เอาไปก็ พิจารณาดูอยู่จะมาถึงคัดขึ้นมานี่ไง
ไปฮอดพุ่นแล้วง่ายก็
อ่าไปหนุ่มมันก็ไม่ต้องห่วงเราอันนั้นมาพิจารณาดูถ้าของที่มันช่างเขาใช้ได้นี่ก็เอามาคืนให้ไม่ยาก อ่าไม่ยากไม่ใช่จะเป็น
ประเภทที่เอาไปเนี่ยเป็นประเภทไหนคะเนี่ย
ประเภทที่มันชำรุดอันนี้อันนี้ไม่เอาพวกนี้ พวกนี้เขาบอกเครื่องไม้ของพนิชครับ คือมันเป็นของแบบว่าสะสมมานานของเก่าของอะไรหักพัง เป็นเศษเหล็กเป็นอะไรอะไรของเก่าเนี่ยที่จริงอาตมามาก่อนแล้วแต่ว่า ไม่ได้ถึงขั้นนี้ นะพอถึงขั้นนี้มันเหมือนกับ กลัวว่าของจะนั่นไปอยู่สกจก็ไม่มีปัญหาอะไร อันไหนที่เราพิจารณาได้
เท่าที่เห็นไม่ใช่ว่าเฉพาะขายได้อย่างเดียวต้องเอาไปซ่อมด้วยเหรอคะ
อ่าซ่อมมันรู้สึกว่าจะน้อย อันนี้กระด้งอย่าเพิ่งกระด้งไว้ก่อน นะซ่อมรู้สึกจะน้อยอันนี้เป็นลักษณะที่เป็นในเชิงขยะยังไงอย่างพัดลมอย่างนั้นอ่ะเอาไว้แล้วพัดลมน่ะ เนี่ยเขาจะมีช่างไฟ ตัดสินใจแล้ว
พัดลมมาไปเลย
พัดลมนะมันพัดลมก็ใช้ไม่ได้แล้วพัดลมนะ
เอาไว้ค่ะ ท่านเห็นขุมทรัพย์อะไรบ้างคะเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ต่ออะไรได้บ้าง
ฮะ เอ่อก็ถ้าใช้ประโยชน์เลยคงจะเป็นเรื่องของขยะมากกว่า ใช่
อันไหนที่พอจะไปประยุกต์ต่อได้บ้างคะท่าน
มันก็มีต้องแล้วแต่เป็นบางชนิดบางชิ้นอ่ะ บางชิ้นก็พอได้บางชิ้นก็ต้องทิ้ง ใช่เพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะตกรุ่นหมดแล้วนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใช้อ่ะเอาพอปรับปรุงใช้ได้ถ้าเกิดเรามีส่วนใหญ่แล้วของเราเนี่ยมันจะมีที่เยอะกว่าอยู่แล้ว ไม่งั้นก็ได้แค่ซ่อมแล้วก็ สะพัดออกให้คนที่เขาไม่มีเอาไปใช้ ทำประโยชน์นั่นแหละประมาณนั้นส่วนใหญ่
สองประเด็นวัตถุนี่นะโอ้ของมีค่าทั้งนั้นเลยเนี่ยขุมทรัพย์ทั้งนั้นเลยในเนี่ย นะมันขายได้ทุกอย่าง อ๋อแม้กระทั่งเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องอะไรเนี่ยอ๋อนะเนี่ยเป็นเหล็กแล้วก็ไอ้มันมีอะไรอะเขาเรียกว่าตัวหนีบตัวหนีบกระดาษอะนะเล็กๆอะ ถ้ามันได้เยอะๆก็หนักเหมือนกันนะมันทำมาจากเหล็กพวกอะไรที่เป็นเหล็กเนี่ยมันก็ขายได้อะ กระดาษก็ขายได้เหล็กขายได้ไม้เอาไปทำเชื้อเพลิงได้เนี่ยฮะ แต่ถ้าของมีค่าทางจิตใจมาทำงานตรงนี้นะโอ้โหเห็นขุมทรัพย์ตัวเองเพียบเลยมันขึ้นมาเป็นเพียบเลยฝุ่นก็เยอะ ของก็หนัก แล้วก็อะไรอีกอะโอ้โห กระจุยกระจายเลยของไม่เป็นระเบียบเนี้ยจิตกิเลสมันบอกมางั้นน่ะทีนี้พอใช้พลังสามัคคีของหมู่ของกลุ่มแป๊บเดียว ของก็เป็นระบบระเบียบสะอาดเกลี้ยงเกลาอันนี้คือของมีค่าที่ค้นพบในจิตวิญญาณตัวเองอะเนาะในจิตใจเราอะทำแมวบินเนี่ยมันได้ประโยชน์ตรงที่ว่า เราได้อ่าน ทุกขเวทนาที่มันอ่านอยู่ในจิตอะเวลาไปเจอของที่มันสกปรกของไม่สะอาดขยะเยอะเนี่ยเราจิตเรามันปรุงอยู่ในตัวน่ะเออเนี่ย เนี่ยถือว่าเป็นขุมทรัพย์ อย่างสูงยิ่งสำหรับเราและมีวิธีจัดการมันยังไงถ้าเราไม่จัดการมันอ่ะเราก็จะเกิดภาวะที่ว่าอะไรนะ เออรังเกียจอะไรพวกเนี้ย แต่พอเรามาลุยจัดการสะสางมันนะ พอมันโล่งเรารู้สึกว่าโล่งไปเลยนะมันเหาะได้เลย <laughs> แค่นี้
ไอ้ก็มีเยอะไอ้ของเก่าไม่เยอะเท่าไหร่
ของเก่าเนี่ยเอามาใช้รับมีดรับอะไรที่ใช้อยู่
เอาขึ้นรถ
ขึ้นรถขึ้นรถ
ไม่มีแรงสรุปละ เมื่อย สรุปได้ตัวของมันอยู่แล้วไม่มีแรงสรุปละเมื่อย เอาขึ้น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 
ขึ้นรถขึ้นรถไปคุยกันบนรถ
คุยบนรถ
เม็ดบักฮุงเม็ดมะละกอ ที่เราเก็บพันธุ์ไว้นะคะแล้วก็อยากให้ทางครูได้เอาไปปลูกเนี่ยที่โรงเรียนนะคะเป็นการต่อยอดองค์ความรู้เรื่องกสิกรรมไร้สารพิษค่ะ ก็มี ที่ป้ามีมี่เก็บไว้นะคะเรามันมีเยอะเราก็มาแบ่งปันอันนี้ก็คือเม็ดผักชีนะคะ มีผักชีจีน
นี่เราใส่คนละที่ปะ
ค่ะใส่คนละที่ค่ะ
ใส่ที่เดียวปะ
แล้วก็มี ข้าวญี่ปุ่นคุณหินพันธุ์นะคะเอามาแบ่งปันให้เขาได้รู้จักพันธุ์โคชิฮิคารินะคะ
ปลูกได้เป็นงาน
เอาว่าว่าอันจะฟ้องอันนั้น
อะไร
พันพันธุ์นี้มันเป็นยังไง
อ๋อพันพันข้าวญี่ปุ่นครับที่ คุณค่าอาหารสูงที่สุดในโลกแล้วก็ราคาแพงที่สุดในโลกแล้วก็มา ทดลองปลูก ที่ราชธานีอโศกเรา หนึ่งปีมาแล้วนะผลผลิตก็อยู่ที่ประมาณตันสองเฉลี่ยต่อไร่นะฮะแล้วก็ ปีนี้ก็ไม่รู้ว่าทางฆราวาสได้ทานกันหรือยังแต่ทางสมณะนี้ได้ทานแล้ว แต่ปีต่อไปนี่คาดว่า น่าจะทำเยอะขึ้นนะปีนี้ก็ มีความบกพร่องในการเตรียมพันธุ์นะ อ่าก็คิดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเขียน
น่าจะเป็นทางออก
เขียนกระดาษ
สำหรับ นา นาที่ทำในฤดูหนาวอ่ะเพราะข้าวพันธุ์นี้เขาชอบอากาศหนาวเหมือนบ้านบ้านเราเนี่ยอากาศหนาวเขาจะให้ผลผลิตสูงแล้วก็ทำง่ายในฤดูหนาวนะครับแต่เขาจะแพ้ฝนถ้าทำในฤดูฝนเหมือนข้าวบ้านเราเนี่ย อชอบฝน แต่เขาเนี่ยแพ้ฝนนั่นแหละก็คือ ข้อข้อดีและข้อด้อยของเขานะก็เลยวันนี้ก็เลยมีพันธุ์จากนาของพวกเราเองเนี่ยมาแบ่งปันกับพี่น้องเพื่อนครูนะครับก็ลอง ไปทดลองเพาะปลูกดูแล้วก็ถ้ามีอะไรมีปัญหาอะไรก็ โทรกลับมานะฮะแล้วก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษานะครับก็คงมีประมาณนี้นะครับ ครับ
เช้านี้เราแจกฟักยักษ์กับคุณครูด้วยนะคะ ซึ่งฟักที่บอกว่าฟักยักษ์เพราะว่ามันเป็นฟักที่ลูกใหญ่มาก ต้นหนึ่งนี่ถ้าแค่ต้นเดียวนี่ได้สิบกว่าลูกเลยนะคะ
โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอน โรงเรียนคำพ่อสอนคำพ่อสอนคำพ่อสอน ลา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  ให้ครู